โอ้ตกแล้วพี่น้องค่ะ บอระบือ หมื่นมากค่ะวันนี้ว่าตกสิไปไสวะติ <laughs> ปุ่นทั้งมันยายติ๊กพี่น้อง <laughs> แหล่เย็นๆตกแล้วค่ะฝนดีคักปีนี้พี่น้องพี่น้องน้ำท่วมบอระบือซ้ำ ว่าสิมาถ่ายคลิปไปย่างตลาดพี่น้อง <laughs> บ่ได้ถ่ายซ้ำ ฝนตกห่ำก็เลยได้หมากๆเฒ่าแม่เบิ่งแหน่เปียกหมดหมากๆแห้ง100กับกบ40 บาทอ๋อได้หยังกินแลงล่ะแม่
โอ้ยได้หน่อไม้ได้หน่อไม้สิมาแกงใส่เห็ดเผาะ
<laughs> ไปหน้าว่าหั่นนะ
เออ กันได้ไปหน้าแม่บ่อึดกินดอก
หน่อไม้กอใดนี่
หน่อไม้ก้อยบ่อึดก่อใดก็มีดอกหมู่หนึ่งน้ำท่วมอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่เทิงห้วย
น้ำมากอยู่ห้วยอะ
อยู่ กอนี่กอใดนี่กอห้วยบ่นี่
อันนี้ก็อยู่อันให้ บ่ท่วมก็น้ำท่วมเอาบ่ได้ดอกน้ำ <laughs> ลึบมาเบิดเด่น
เดี๋ยวนี้
เออ
แปลว่าน่ะอันฝนหน้าเฮาแรงกว่าในบ้านซั่น
น้ำมากห่วยละเป็นป่าอยู่เด่น
โอ้เฒ่าแม่เลาฝานหน่อไม้ค่ะพี่น้องแต่ว่าสิแกงใส่เห็ดเผาะคือเก่านี่เด้ไปเอาได้เห็ดเผาะพู้น เห็ดเผาะอยู่ใต้ต้นยางนานะคะพี่น้องคะ แต่ว่าอันผักขาเราปรุงทันบ่น้อแม่
บ่ทันกับบ่อึด
ผักขาน่ะ
คุณเด้ต้นหนึ่ง
ของยายคำตีติ
ยองอย่านางเอ้ย
เอาไปพี่น้องอันไปเก็บใบยานางนำกันบัดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการมาวันนี้ยายติ๊กสิพาพี่พาน้องไปเก็บใบยานางไปยองพี่น้อง ฝนย่อยฝนตกก็เศร้า
<laughs> สิหมื่นบ่
รถตัวตำเล่น ระวังนะ
ระวังรื่น
นานี่นาน้อไม่นาเห็ด ผักขาปงน้ำกับบ่ทัน
บ่มีโอกาสได้ปลง
บ่มีโอกาสได้ปงเลย
ไปเก็บแต่เห็ดเผาะทุกมื้อ
ไม่มีโอกาสได้ปงนี่พี่น้อง คุมยานางเฮา เก็บเอายานางอันไปยองน้ำยานางไปถาพ่อแม่กัน ซึ่งยายติ๊กหนึ่งเขาอยู่ค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวอุ้ย งามบ่ ยอดอัน
อยากกิน
ยอดตำลึงอยากกินไอ้นั่นไหม
ไข่เจียวใส่ผักขา
ไอ้เขาเรียก โอ้มื้อคืนแม่ว่าสิเจียว มา
มันบ่มีผักขามัน <laughs> อือ
แม่เลยอันเอาไฟฉายลงมาแย่งมันอ๊ะ ผักอันผักยอดผักขาโป่งน้ำกับบ่ทันตัวนี้ซั่นดอก
มื้อนั้นป้ามาเก็บใส่แกงเห็ดเผาะเบิดเลย
แต่ก็สิใส่คักใส่แหน่
ก่อนหน้านี้ก็กินมาเนาะ มันก็เบิดแล้ว อยากกินเลยบ่ได้กินจ้อย
เอานี่ไปใส่นำ
ต้องไปเก็บอยู่หน้าบ้านใหญ่คำตีพู้นล่ะ
ของยายคำตีก็สิโป่งทันบ่บุ <laughs> อัน
ของเลาพุ่มใหญ่เดะ
เพราะว่าอันคนมาเอาขอของเราหลายอยู่ ผู้ใดพันก็เห็นก็ขอ อันบ้านนอกบ้านนาชนบทจั่งซี้ล่ะพี่น้องขอกันได้ โอ้ยยอดผักตำลึงแม่ลูก
อันนั้นตำลึงติ
ใช่เรียกผักตำลึงโอ้อันนี้ยอดข่าเอากินกับอันลาบเป็ดตับ
เอาไปใส่อะไรอ่ะ
หมู
อันนั้น
ช่วงนี้วัวไม่กินนะคะ
อันนั้นไอเอ็มว่าหยอดข้าวไปทอดใส่ไข่เจียวอร่อย บ่มีไผเชื่อ
<laughs> เห็นมันเห็ดกินเบิ่งก่อน
<laughs> อีแม่ก็บ่เชื่อ
มันเผ็ด มันต้องเอาไปกินกับลาบ ถ้าว่าชะอมไปทอดใส่ไข่ยังบ่ปากเลยว่าติ มาเอาเด้อพี่น้อง ยองให้มันข้นๆเนาะ ให้มันเข้มข้น เดี๋ยวเอาตะไคร้ก่อน เอาตะไคร้สักหัวสองหัว
ชึบชึบชึบ
<laughs> นี่นะ ได้ตะไคร้ไปใส่ปะ
ไม่มีเลยผักขา
พี่น้องคะปรุงบ่ทันเลย <laughs> ชะอมโอ๊ย หมดแดงจ๋อ
ผักขา <laughs>
ผักขา ผักขาหรือชะอมเรา
ชะอม
ปรุงก็ไม่ทัน ปะ บานเนี่ย
อันนี้ใบมะกรูดโอ้ใบมะนาว
มะนาวโปงเตง
มะนาวมะนาว
กับผักสไลด์ คำมาแรงมาเนาะพี่น้อง หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายป๊าดฟืนโดนเดียวคือลูกแห้งแท้ลูก <laughs> ฟืนโดนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็นึ่งข้าวจ้ะพี่น้องกำลังขึ้น บ้านยายติ๊กอะ ส่วนใหญ่สิกินข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง กินข้าวเหนียวเป็นหลักก็สิมีข้าวเจ้าแหน่นิดหน่อยยามคิดอยากนะคะพี่น้อง ขนาดฟืนโดนเดียวมันลุกดีมันแห้งบ่เนาะ แห้งแล้วเลยลุกดีนี่เด้ยายติ๊กไปซื้อแนว กระทะกันไฟบ่ให้มันลุกไหม้หวดแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็จะแกงหน่อไม้นะคะพี่น้องคะ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ น้องหลังจากกัน ใส่ข้าวใส่น้ำแล้วเฒ่าแม่ข้างอัน อิหยังแม่นี่ <laughs> คือเขียวอื้อแท้ติ
น้ำยานาง
<laughs> ข้างน้ำยานางค่ะพี่น้อง
สิแกงหน่อไม้
เฒ่าแม่สิแกงหน่อไม้
สิเฮ็ดแนวอาหารบ้านนอก
ให้มันฟดก่อนติแม่
แม่นหัวเดียว
สูตรเฒ่าแม่นี่เลาบ่ต้มน้ำหึมอันหน่อไม้เดะ เลาให้หม้อน้ำยานางเดือดๆฟดๆแล้วก็ เอา อัน
หน่อไม้ลงเลย
ตอนหน่อไม้ลงเลยแบบว่าบ่ต้มน้ำหึมเด้อพี่น้องมันแม่นบ่วะ <laughs> นี่แหละมันแซ่บว่าติแม่ บ่ต้มน้ำหึมสูตรไม่ต้มน้ำหึมนะคะทุกคนบ่ต้มน้ำขมออกนะคะพี่น้อง ถ้าสูตรนี้ ก็ ต้มน้ำยานางให้มันร้อนๆฟดๆเราจั่งถิ้ม หน่อไม้ลงเนาะค่ะพี่น้อง
สูตรนี้
พู้นอาบอันปากหม้ออยู่แม่
โอ้ยมัน รุดลงเองหรอก น้ำยานางหลายโพดอีหล่ะ
นั่นล่ะมันจั่งแซ่บจั่งได้ซด ว่าหั้นยายติ๊กบ่ได้เปิดแฟลชค่ะพี่น้องนี่เด้ หม้อก็สิ
หม้อเดือดเดือด
หม้อน้ำยานางฟดแล้วเราก็เอาอั่น ตอนหน่อไม้ลงไปค่ะพี่น้องสูตรนี้ ไม่ต้มน้ำหึมนะคะทุกคน วันนี้เราก็สิเอากะ อันตะไคร้ใส่ มื้อนี้ให้เฒ่าแม่เฮ็ดให้กินพี่น้องคะเลาจั่งเฮ็ดแซ่บ เลาเฮ็ดแนวกินบ้านนอกแซ่บ <laughs> ใบเตยยองน้ำยานางให้แม่ใหญ่หลายโพดติ
เนาะ หน่อไม้น้อยๆหน่อไม้น้อยๆอ้าว
<laughs> ว่าอีแม่มักเข้มข้นเลยยองน้ำยานางให้แม่ใหญ่หลายๆนั่นล่ะมันจั่งแซ่บแม่ได้ซด ได้ซดน้ำโอ้ฟดอั่วๆอยู่พี่น้องคะ หอม ควันโขมงโขงเขง ครัวบ้านๆนะคะทุกคน <laughs>
ว่ามาลงโปงเปงติ
มีเห็ดเผาะใส่นำเด้ค่ะพี่น้อง
ปุ่นเห็ดพอเอามาให้เพิ่นเบิ่งนำ
เห็ดเผาะและ ใบ ผักขายอดผักขาพี่น้อง หรือยอดชะอมนั่นเองนะคะพี่น้องแม่เอาใส่บ่นี่
หยังอุ้ยบ่
อัน แต่
ได้ใส่ง่ายเด้
คือเห็นหม้อเดือดแล้วซั่นดอกบ่ได้ใส่ง่ายเดะติแต่มันอันนี้ก่อนเนาะ
ต้องชิมเบิ่งหน่อไม้เพิ่นรสชาติเพิ่น ดีไป
ให้มันจืดจักหน่อยก่อนว่าติ
ให้มันจืดแล้วแล้วเราก็จั่งให้เครื่องปรุงลง ให้เพิ่นพุ่งอยู่นี่ซะก่อน
พี่น้อง เห็ดเผาะ กับชะอมยอดผักขาถืกฝนงามงาม ของยายคำตีติแม่นี่
ผมเอาไป
ของกับของปรุงบ่ทัน
ของเจ้าของเองพวงบ่ทันหน่อไม้
<laughs> หน้านี้กินแต่แกงหน่อไม้กับแกงเห็ดเผาะหลายผักขาโปงนำบ่ทัน เฒ่าแม่เลาถิ้มลูกโดดลงแล้ว ลูกโดดลูกเขยมักลูกโดดเลยถิ้มลูกโดดลง
ซื้อลูกโดดไว้ค่ะบ่หน่อยเลย
พี่น้อง
ตัวซื้อบ่แล้วทุกคนละเด้บ่มีผู้กินนำเด้
ต้มโดนอยู่เดะค่ะ <laughs> เฒ่าแม่ แกงหน่อไม้ถิ้มลูกโดดลงบักหลายเลย ว่าลูกเขยมักลูกโดดว่าซั้นว่า <laughs> อู้ยอาย หอมหอมพี่น้องเฒ่าแม่เลาเด็ดผักขา เด็ดชะอม หอมเด็ดไว้อย่างนี้อันนี้คือยอดชะอมนะคะทุกคน นี่กับเห็ดเผาะอ่อนๆอ้วนรั่วแม่ซ้ำมะนำของเรามันเป็นเห็ดเผาะหนังนี่แม่นบ่
นี่
เห็ดเผาะแซ่บผู้ใดเคยได้กินฝีมือแม่คิดฮอดบ้านบ่น้อผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้อยู่ต่างประเทศ <laughs> คิดฮอดอันแนวกินฝีมือแม่บ่จ้าพี่น้องวันนี้เอาหยังใส่แม่
บัดนี้เอาเห็ดเผาะลงเด้
เห็ดเผาะ
เออ
อู้ยพี่น้องคะ
โอ้ยเห็ดเผาะขาวจุนคุณ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะปาดโธ่ มันก็หมดแซ่บอยู่หั้นล่ะเนาะว่าติ <laughs> ความแซ่บมันสิไปไส โอ้แต่แซ่บแท้แม่
โอ้แต่แซ่บแล้วเนาะแต่ว่าแต่ฝีมือเถาว่าติคันมีแนวดีแกงปานนี้ติ
เอาเห็ด <laughs> เอาเห็ดเผาะลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ปรุงแม่นบ่แม่
บ่
โอ้เอาหยังใส่แม่
ปลาร้า
โอ้ปลาแดกเอาใส่หลายๆโลดจั่งนัว ใส่ปลาแดก
เดี๋ยวลองมันก่อนแม่เนาะ
ใส่ชูรสติแม่
โดดเข้าไปมีอันนั้นอันนี้เข้าไปบวชเข้าไปมันก็
อ่ะใส่หลายแซ่บหลาย
มันบ่หาแต่ใส่หลายเด้มันหวาน
บ่ จักแล้วแต่เก่าเพิ่นคือว่าแกงหน่อไม้ต้องใส่ชูรสหลายๆเด้จั่งแซ่บ <laughs> ใส่อย่างไร
เอา ไปใส่ บ่ซิมเด้อ
ซิมบ่
บาดนี้ล่ะสิกินฝีมือแม่ไปฮอดไสก็สิขึ้นฮอดเด้อ
พี่น้อง ฟดบุบๆอยู่ ฟังเสียงฟดจ้ะ
ปุ่น บาดนี้สิใส่ผักเด้บาดนี้พี่น้องเอา
<laughs> แม่มัน ได้กินฮอด3คุ้ม
เอา
แซ่บแล้วติแม่เออโธ่ ปาดพี่น้อง <laughs> ข่อยหอมผักขา ปาดหัวหอมเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้
ปุ่น เฮ็ดพอ
เดี๋ยวแม่ซาวขึ้นมาดู เอา ถ่ายนิ่งก่อนจะเฝ้าลง โอ้แต่แซ่บแท้แม่
เอาอีกจะปาดก่อนเอา
พี่น้องคะมาเด้อมากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันมื้อนี้ก็ได้แนวกินบ้านๆล่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
เดือนสองเดือนมากินฝีมือแม่ติ
ใส่เห็ดเผาะอ่อนๆได้เด้พี่น้องคะพี่น้องข่อยลืม อีแม่ว่ามันเหลืออยู่อีกผักหนึ่ง <laughs> ผักอีตู่ขาดผักอีตู่
เด้
นี่เด้พี่น้องคะโอ้ยบอกกันคักหลายลืมผักอีตู่ บาดหอมเด้พี่น้อง อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใส่ผักอีตู่ลงไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้ดึงหูออกพุ่นเด้อ
โอ้พี่น้องสามารถเป็นอุบาทที่เหลืองนี่ นี่
<laughs> มาเด้อมากินนำเฒ่าแม่พี่น้องค่ะ
ผักอันเห็ดเพาะเขาอ่อนๆพี่น้องเห็ดเพาะซะแล้วเห็ดเพาะหนัง
ไปเก็บมาใหม่ๆแม่นบ่แม่
ไปเก็บมาจากหน้าใหม่ๆเด้นี่
ฝนก็ตกค่ำเด้พี่น้อง
ฝนตกค่ำเก็บเห็ดเพาะ
เก็บเห็ดเผาะลอยน้ำอัน
น้ำท่วมซะแม่
น้ำท่วมนะพี่น้องฝนตกแฮงแฮงดูอั่นบ้านหมู่ยายติ๊ก อีแม่ว่าอยู่น้ำนำอันทุ่งน้ำทานี่เต็มงานนาหมด
มากหวยเลยแล้ว
เอาแม่ซิมอีกดู
อ้าว
ซิมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ไหม นี่ล่ะพี่น้องคะฝีมือเฒ่าแม่เฮ็ดแนวกินสู่ลูกสู่หลานกิน ถ้าแนวกินบ้านๆน่ะยกให้เลา เลาเฮ็ดแซ่บ
ว้าแซ่บ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บปะปรุงลงเลยตัวบาดนี่พี่น้องค่ะ นึ่งข้าวก็ร้อนๆซะแล้วมันก็แซ่บปานหยังแล
เอา เก้็บบัดนี้
ว มาๆค่ะพี่น้องมาไปกินข้าวแลงนำกันเด้อ แซ่บๆมื้อนี้
แซ่บคัก